สวัสดีค่ะ กำลังสิเอาหมากบวบไปส่ง จากแม่น้ำทิพย์นะคะ ส่งสามหลังคาเหมือนเดิมค่ะ หมากบวบเนาะ จะไปส่งให้เจ๊เกาเหลา เจ๊พร แล้วก็เอื้อยเกด เอาแป๊บหนึ่ง ส่งของแล้วก็จะออกปากซองพี่น้องมื้อนี้ ก่อนอื่นก็ไปส่งของก่อน ส่งของค่ะหมากบวบ จากแม่น้ำทิพย์คนสวย จากพ่อลูกคนหล่อเนาะ ส่งสามหลังคา เจ๊เกาเหลา เจ๊พร แล้วก็เจ๊เกด ขอบใจแม่น้ำทิพย์หลายๆเด้อ อุดหนุนร้านสีเขียวเนาะ อากาศก็เย็นเย็นค่ะ ขนาดสายแล้วเดะนี่ยังเย็นอยู่ รู้สึกอุ่นท้องอุ่นไส้มันจักเป็นแนวใดบุ ช่วงนี้ ช่วงนี้เครียดนิดหนึ่ง <laughs> บ่เครียดกับหยังดอก โอ๊ย ตีบักคี เล่นหมากตีคีค่ะ โอ๊ย ขี้ฝุ่นอะนะ ไปไสน้อ เรือนหลังใหม่บ่น้อ เบิ่ง ไปเบิ่งทางหลังก่อน ยังอยู่เรือนหลังใหม่ เอ้า ไขบ่ได้ซ้ำ ไขบ่ได้ซ้ำพี่น้อง ยาย ไปไสเนาะ มีคนอยู่บ่ เอ้า ไปไสเบิด เอ้า คือบ่มีไผ ฮะ ล่า ล่าสุดไม่มีคนอยู่เรือนค่ะ ไปไสเบิด เออ ไปไสเบิดเนาะ อยู่ในเพิ่น เรารถหาอยู่นอก เอาหมากบวบมาส่งค่ะ คิดว่าอยู่นอกซะแล้วคือบ่เห็นคน
สบายดีพี่น้อง
เขาแม่น้ำทิพย์ซื้อให้
เออ ไปซื้อบักบวบซอยบ่
แม่น อุดหนุนหมากบวบช่วยขอบคุณหลายหลาย
โอ้ยหมักบวบก็เป็นตาแสบเนาะ
อื้อ หวานใด
อืมสบายดีเด้อแม่ หมูทองของหมูทองก็อยู่ดีมีแห้งเด้อซื้อบักบวบซอยสาวเอื้อยบ่โอ้ยมีแต่หมากงามๆเนาะ
ขอบคุณหลายหลายโดย แม่นใส่แกงหน่อไม้ลวกกินจ้ำแจ่วนึ่ง
เลยเลยหนึ่งเป็นพอดีแหละวันพระ
โดย
หนึ่ง
สาธุ ลงจังหันบ่
ขอบคุณหลายๆเด้ออยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อ
อ๋อสาธุสาธุ
เอาหมักใหม่
โดย เราจะไปส่งทางอื่นต่อล่ะ
พอดี พอดีวันวันพระ โอ้ยคือมันก็สิแยกกันดอกเนาะ หมักบวบมันคือมางามแท้
เก็บสดสดจากสวนหั้นน่ะ
โดยโดยโดยสดสดๆเลย
โดย
สดสดหลอนๆเลยพอดีวันพระ หนึ่งเลยมัน
สาธุ
เอออยู่ดีมีแห้งเด้อ
โดย สาธุ ไปส่งเรือนเทิงก่อน ขอบใจหลายหลาย ไปต่อ โอ๊ย พารถล้ม เมื่อคืนนี้ก็พาอีแม่ลงตะคอง <laughs> ตาอยากหัวเลย บรรยากาศบ้านเราพี่น้องเอ๋ย เพื่อสิฮอดเรือนเจ๊พรไกลเติบได๋ จักนางสิอยู่เรือนหรือบ่เนาะ โอ้ยบรรยากาศพี่น้องเอ้ยทางบ้านเรา มีแต่เดิมๆเนาะส่วนหลายก็ได้ อยากไปไสก็ ยังไปบ่ได้ยังคาสวนค่ะ แต่เลาะแถวบ้านเรานี่แหละ พอดีคันเอื้อยพรอยู่ก็ท่านำเอื้อยพรเลย อ๋ออยู่ อยู่ค่ะ อยู่ ฮัลโหลมีคนอยู่ฮ้านเรือนบ่โอ้ยฮ้านว่าซั่น ใส่ได้ยินเสียงแว่วๆไหม มีคนอยู่บ่ เอื้อยพร โอ้ย เห็นเกิบ เอาบักบัวมาส่งค่ะ โอ้ my god เอาบักบัวมาส่ง ฝากให้เอื้อยเกดในเด้อธงหนึ่ง
อ่าขอบใจหลายๆขอบมุกขอบใจหลายๆ
ธงใดก็ได้เอามาฝากให้เอื้อยเกดธงหนึ่ง
เออเออเออ
เฮ็ดไปสร้างเกาะ
อืม <laughs> ก็มาแต่ปากซองแล้วก็
เออกำลังสิ
นอน
กำลังสิไปปากช่องคือกันนี่ก็ได้
เออ มาแต่ปากซองก็นอนปากซอง
อืม
เจถีบบ่สื่อนี่
แม่นแม่น้ำทิพย์ซื้อให้
ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อไอ้ถีบห่างมีร่ำรวย อยู่ดีมีแฮง
ซื้อให้
หมากบวบ แกงเสียยังเนาะบ้าน
ลวกจ้ำแจ่วแซ่บได้ ให้เอื้อยเกดธงหนึ่งว่าซั่น
เออ
โดย ขอบใจหลายๆส่งเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะแม่เอ้ย
ขอบมุกขอบใจหลายๆ
<laughs> สิออกปากช่องคือกันแล้วนี่ก็เมื่อนี่ก็ออกปากช่อง
เออ ออกมาออกไปนอนปากซอง
ไปนอนเฮ็ดหยังปากช่องบ่ได้ไปหยัง
ฮะ
ไปนอนเฮ็ดหยังปากช่อง
อันพ่อเราโก้เพิ่นเจ็บกระเพาะแล้วเพิ่นอยู่ปากซองแล้วเที่ยวออกไปนอนอยู่พุ่น
อ๋อ
เพิ่นเอาบ่ได้เข้ามา แต่ยังบ่แรงแล้วเฮาน่ะออกไปนอนอยู่พุ่น
อ๋อ อืมๆๆโอเคค่ะเซาไวๆ
เจ็บกระเพาะ เจ็บกระเพาะแล้ว ก็เลยนอน
อืม กระเพาะเป็นโรคที่แบบว่า ทุกคนเลย เป็นบ่คือกันอีกเดะ ขอบใจหลายๆโอ้ยนี่ติดบ่ได้สำรวจก็ได้
ใจคือกัน
อวยรถค่ะ โอ้ ไปอวยพุ่นเลยเราก็ได้ กึ๊บ กึ๊บ ออกนี่เลยค่ะ กึ๊บ หมุนติ้วค่ะ ขับรถก็ได้ ส่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งหมากบวบก็ได้เนาะ เอาปากช่องหาซื้อของเตรียมใส่งานบุญ มื้ออื่นก็บุญบ้านสาวเอื้อยพี่น้องเอ๋ย บุญบ้านสาวเอื้อยแล้วมื้ออื่นนี่ก็ได้ บุญอุ้มข้าว มื้อนี้ห่อข้าวต้มขนมบ่จักมื้อนี้ ห่อข้าวต้มขนมก็บ่ได้เมือดอก คันเมือก็สิช่วงค่ำค่ำช่วงแลง โอเค เดี๋ยวเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้พี่น้องเอ๋ย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ